จับปุ๊บมันก็ จับปุ๊บมันก็ อันนี้เป็นการ ตัดแก๊สด้วยเครื่องตัดกึ่งอัตโนมัตินะครับ เรา มาทำความรู้จักเบื้องต้นก่อนแบบไวๆโอเคนะครับก็คือสามารถตัดเองโดยอัตโนมัติก่อนที่จะตัดอัตโนมัตินี่ครับเราก็ต้องมาเรียนรู้กระบวนวิธีการปรับตรงนี้ก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงอันนี้นะครับก็คือถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการก็คือซ้ายขวา นะครับโอเคนะครับดังนั้นมันมีสวิตช์ off on ตรงนี้ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ off ปิด on ก็คือเปิดอันนี้คือเปิดระบบแล้ว วาล์วตรงนี้ก็คือ speed นะความเร็วนะมี 1 0 ถึง 10นะขึ้นอยู่กับอะไรความหนาของชิ้นงานด้วยว่าความหนาชิ้นงานเท่าไหร่ยังไงบ้างถ้าความหนาแบบนี้ที่เรามาตัดก็ประมาณ2 2นะ2 2ความเร็ว2 speed 2เข้าใจนะแล้วก็ต่อมานะครับก็ซ้ายขวาอันนี้ก็คือทิศทางการปรับหัวทิปทิศทาง ที่ครูตั้งนะครับก็คือให้มันเลื่อนไปทิศทางด้านหน้า นะครับก็ครูได้ปรับมุมปรับองศาแล้วประมาณ8นะ7 ถึง 8 องศาเอียงตรงนี้โอเคนะครับอันนั้นจบนะครับอันนั้นคือรายละเอียดยิบย่อยนะครับต่อมา เราก็มาทำการ ติดเครื่อง หรือปรับเปลว แก๊สก่อน นะครับโอเคนะครับโดยการตรวจเช็ค ซ้ายเช็คขวาแก๊สนะครับที่ไหลมาเราได้ตั้งระบบอะไรเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการติดเปลวไฟเปลวตรงนี้ครูที่บอกนะครับได้มุมได้อะไรเรียบร้อยแล้ว หลักแรกเลย เปิดวาล์วมี3วาล์วนะเปิดวาล์วอะเซทิลีน แล้วก็หลังมือสัมผัสตามที่ครูบอกนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ ปรับวาล์วออกซิเจน นะครับแล้วไอ้วาล์วพิเศษมาก็คือวาล์วนี้วาล์วที่3อันนี้เขาเรียกว่าวาล์วลมด่วนก็คือลม ปล่อยลมโดยตรงโดยที่ไม่ผสมแก๊สเขาเรียกว่าลมด่วนวาล์วลมด่วนโอเคนะครับ ดู หลักแรกเปิดอะเซทิลีน เปิดวาล์วเดียวนะ เปิดก่อนนะอะเซทิลีนหลังมือสัมผัส แล้วก็ทำการจุดติด spark lighter จุดติดตรงนี้ แล้วก็ทำการปรับ ให้เป็นเปลวตั้งเปลว ลักษณะเปลวไหวๆแบบนี้ ช้าๆใจเย็นๆช้าๆการปรับเปลวการตั้งเปลวช้าๆไม่ต้องรีบ